คุณครูมาดูข้อนี้ครับโจทย์ค่อนข้างที่จะยาวครับแต่ว่ามีตัวเลข ตัวเดียว ตัวเดียวเลยนะครับโกโดอยู่ตรงนี้ หลายๆท่านตอบเข้ามาอย่างสวยงามครับข้อนี้ข้อ5แล้วเนาะคุณครูวันวิสาเนาะ คุณครูวันวิสาข้อ5แล้วนะครับข้อนี้ ตัวนี้นั้น บางคนผมไม่มั่นใจว่าคุณครูมีเทคนิคลัดหรือเปล่านะครับถ้าคุณครูมีเทคนิคลัดยังไงคุณครูฝากพิมพ์มาให้ผมได้ไหมเอ่ยเช่นคุณครูเอาเทียบคูณเปอร์เซ็นต์ลดหารร้อยอะไรคูณร้อยอะไรของคุณครูนะครับผมเชื่อว่าคุณครูหลายท่านมีวิชาอยู่ผมอยากจะให้คุณครูทุกท่านได้ถ่ายทอดวิชาบางส่วนนี้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกถ้าคุณครูมีนะครับอันนี้ผมพูดถึงแต่ในมุมมองของผมผมพยายามอยากจะไม่อยากให้มันมีสูตรลัดเยอะเกินไปเนื่องจากบางทีเวลาคุณครูเข้าไปอยู่ในห้องสอบเชื่อผมนะครับร้อยทั้งร้อยบางทีคุณครูอาจจะจัดการกับสูตรลัดทั้งหมดที่คุณครูจำไปไม่ได้หรอก ดังนั้นวิธีการข้อนี้ผมจะขออนุญาตนะครับให้คุณครูได้ค่อยๆซึมซับเอาวิธีการแบบแนวคิดแบบคล้ายๆกับ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะคุณเนาะผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ ยากต่างกันหรือไม่ได้เร็วต่างกันมากหรอกนะครับแต่ผมเชื่อว่าคุณครูอย่าลืมว่าคุณครูเวลาที่คุณครูมาเรียนหรือว่ามาติวแบบเนี้ยอย่าลืมว่าถ้าคุณครูจะต้องไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติคุณครูก็จะต้องไปสอนเด็กบางคนอาจจะจบตรงเอกนะครับแต่ว่าบางทีไปสอนประถมเลือกโรงเรียนประถมหรือบรรจุประถมซึ่งบางทีเราเลือกไม่ได้คุณครูก็อาจจะต้องไปสอนเด็กประถมที่อาจจะต้องใช้ความรู้พวกนี้ครับทีนี้ถ้าคุณครูไม่รู้ที่ไปที่มาไม่รู้หลักการจริงๆหรือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบดั้งเดิมบางทีคุณครูอาจจะไปอธิบายไม่ถูกนะบางทีมันจะกลายเป็นวิธีลัดโดยที่เด็กเขาจำภาพจำแต่คุณครูอาจจะไม่เข้าใจหรือทำให้เด็กไม่เข้าใจได้ผมอุตส่าห์ขี้โม้ไปยาวๆนะครับสรุปก็คือผมก็ไม่รู้วิธีการหาสูตรลัดนั่นเอง <laughs> อ่ะหยอกหยอกหยอกนั้นคุณนะมาดูกันก่อนเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ พนักงานนะครับพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งครับ ถูกปรับลดเงินเดือนลง 25% เขาบอกว่าเมื่อเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนะครับทีนี้ถ้า ในปีต่อไปเศรษฐกิจเกิดดีขึ้นมานะครับเขาจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจึงจะทำให้เขานั้นได้เงินเดือนเท่าเดิม ตรงนี้คุณครูจะต้อง มาค่อยๆคิดพิจารณาก่อน ผมพยายามจะให้คุณครูใช้การเทียบ เนาะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะครับเทียบบัญญัติโอ้มันเทียบเลยนะฮะตรอเต็มที่เลยเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ไตรยางศ์ต้องสอบริสีแบบนี้ด้วยนะครับว่ากันไปทีนี้ประเด็นก็คือ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตัวนี้นะครับ วิธีการพิจารณานะครับเราก็ต้องดูซึ่งมีตัวเลขมาให้เราตัวเดียวก็คือตรงนี้มีคุณครูหลายๆท่านลองพยายามใช้การคำนวณมาให้ผมดูนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามาลองค่อยๆพิจารณากันว่าตัวเลขพวกนี้ถ้าเราจะมองในลักษณะของการอธิบายมันจะมาได้อย่างไรสำหรับคุณครูทั้งคุณครูก้อยนะครับคุณครูนันทวัฒน์รวมถึงคุณครูพิษและคุณครูวันวิสาด้วยที่ตอบเข้ามาแล้ว เรามาดูวิธีการเทียบนะครับข้อนี้เราต้องโฟกัสไปที่คำว่าลดเงินเดือนตรงข้างบนก่อนเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีแค่ตำแหน่งนี้ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเขาบอกว่าต้องเพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ เพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะแปลว่า 25% ตรงนี้ถ้าคุณครูมีเงิน100เงิน100 บาท คุณครูปราตอบเข้ามาแล้วด้วยนะครับขอบคุณมากคุณครูมีเงิน100 บาทคุณครูจะได้รับอยู่เท่าไหร่ครับคุณครูจะได้รับแค่75 บาทถูกต้องไหมอันนี้เทียบแบบง่ายๆเลยถ้าเงินเดือน100นะครับแปลว่าคุณครูได้เงินแค่75 บาทอันนี้คุณครูเก็ตเนาะ โอเคนะครับทีเนี้ยเขาถามว่าต้องเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจึงจะได้เงินเดือนเท่าเดิมแปลว่าลักษณะของการพิจารณาของเราจะต้องมีเงินเดิม แล้วก็เป็นตัวที่เพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับเป็นตัวที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นเงินเดิมในที่นี้ของเราหมายถึงว่าเราเนี่ยที่ถูกลดเงินไปแล้วคือเหลือ75 บาทคุณครูเอา75มาใส่ตรงเงินเดิมไว้ โอเคไหมครับทีนี้คุณครูต้องการเพิ่มขึ้นกี่บาทครับถึงจะได้100เท่าเดิมที่คุณครูต้องได้จริงๆ คุณครูต้องเพิ่มขึ้น25 บาท ถูกต้องไหม เดิมคุณครูหมายถึงว่าหักแล้วเนี่ยคุณครูได้แค่75 บาท คุณครูจะต้องเพิ่มขึ้น25 บาทคุณครูถึงจะได้เท่าเดิม ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูต้องการเงิน100 บาทเท่าเดิมทีนี้ ทำไมครับเพราะเขาต้องการให้เราคิดถึงเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าถ้าเราอยากได้100เท่าเดิมเป็นเงินเดิมเลย คุณครูอยากได้100คุณครูจะต้องเพิ่มเห็นไหมครับมันใช้คำเดิมของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์บัญญัติไตรยางศ์จะเป็นลักษณะของการพูดเหมือนเดิม ไปลักษณะคำเดิมไหมครับเงินเดิมเป็นเท่าไหร่ต้องเพิ่มเท่าไหร่ถ้าเงินเดิมเท่านี้เราต้องเพิ่มเท่าไหร่ล่ะตอนนี้เราเห็น100เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วดังนั้นวิธีการตรงนี้เราก็ใช้การคูณไฟเฟลเฟลเฟยครับหนังจีนกำลังภายในศิษย์สำนักโบตึงกระโดดจระเข้ฟาดหางฮะ <laughs> เอา100ไปคูณ25ครับวิธีการเนาะเอาเลขข้างล่างก็คือ100คูณ25คูณไขว้ขึ้นไปฟึบ จากนั้นคุณครูนำเลข75ครับคุณครูซัดลงมาหารเป็นลักษณะเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ มันก็จะเป็นตัวเลขที่คุณครูนันทวัฒน์หรือคุณครูหลายๆท่านที่ตอบในเพจมานะครับก็คือเอา100ไปคูณกับ25แล้วหารด้วย75นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราถ้าคุณครูตัด ตัวเลขตัดช้อยเร็วๆคุณครูจะได้ว่า25นะครับเดี๋ยวผมใช้สีม่วงเนาะ25 1เป็น25 25 3เป็น75แปลว่าคุณครูก็จะมีตัวเลขก็คือ100หารด้วยเลข3โอเคนะครับ100หาร3ก็เหลือ3 13.33 ประมาณนั้นมั้งนะครับดังนั้นข้อนี้วิธีการก็ควรจะต้องตอบมันอาจจะมีทศนิยมแหละแต่ข้อนี้เขาไม่ได้ให้มาก็เอาเป็นว่าประมาณก็แล้วกันเท่าที่เราพอเข้าใจนั้นข้อนี้ก็ควรจะตอบข้อขอควายนั่นเอง โอเคไหมครับ